ถอดหน้ากากก่อน วันนี้พามา ที่ปลูกแตงโมแคนตาลูปแล้วก็แตงไทยญี่ปุ่นนะคะร้านเจ๊แหม่มอยู่ติดถนนเลยทางไปหาดเจ้าค่ะมาชมกันเลยค่ะมาดูแตง อะไรนะแตงไทยญี่ปุ่นใช่ไหมมาลูกใหญ่มากไปไปพากันไปดูเร็ว แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้เก็บนะคะ แต่ว่าลูกสวยมากเลยลูกสีเหลืองสวยงาม นี่ค่ะสีเหลืองใหญ่เชียวค่ะเนี่ย รสชาติเป็นไงนะคะเจ๊แหม่ม
หวานมัน
อ่า แล้วยังไงอีก
เนื้อมันฟูอ่ะ
เนื้อมันฟู
ใช่ อร่อยแตงไทยญี่ปุ่นอ่ะ
อืมอยากทานแล้วล่ะ
จ้ะ
เนี่ย
มาทานได้
มาทานได้นะคะ แถวถนนทางไปหาดเจ้าใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่มีแตง นี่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 เปิดดูสิเปิดดูสิ เปิดดูลูกใหญ่ๆเนี่ย
นี่นี่ไม่ต้อง
โอ้โหเหลืองสวยมากเลยค่ะ ทีแรกคิดว่าเป็นแคนตาลูปนะเนี่ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ
ใช่ เป็นแตงไทยค่ะ
เป็นแตงไทยญี่ปุ่นค่ะ โอ้โหลูกใหญ่จริงๆนะคะเนี่ย ลูกใหญ่มาก ใหญ่จริง ชอบจังเลย รสชาติดีมาก ไปเหยียบแล้วเนี่ย
ถ้าแตงโมก็ตัดพรุ่งนี้แล้วนะ ใครสนใจก็มา
แต่ อ่า แตงโมตัดพรุ่งนี้นะคะ แตงโมหนองพลับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ามามาดูลูกนี้ประมาณกี่โลเปิดเปิดแล้วเปิดให้ดูหน่อยเร็ว โอ้โห
สี่โลแล้ว
ลูกนี้ประมาณสี่โลนะคะ ขายโลเท่าไหร่นะคะเนี่ย
โลละยี่สิบค่ะ
ขายโลละยี่สิบเท่านั้นนะคะ เชิญมาได้เลยค่ะ
ไม่ได้ขายแพงนู่นตรงนู้นลูกดก
ไม่ขายแพง
ตรงนู้น
หวานอร่อย
ขายตรงนู้นลูกดก
อ่าตรงนี้ลูกดกมาก อันนี้แตง
แตงไทยญี่ปุ่น
แตงไทยญี่ปุ่นนะคะโหมีหลายลูกนะเนี่ยมีเยอะเลย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สุกต้องรอให้แบบสุกที่ต้นเลยอะค่ะถึงจะตัดได้
แตงโมมั่ง
ถ้าอย่างนั้นมันไม่อร่อยอะดูแตงโมนะคะแตงโมก็เยอะแตงโมจะตัดพรุ่งนี้แล้ว ตัดได้พรุ่งนี้แล้ว แตงโมหนองพลับเนี่ย มีรสชาติหวานอร่อย ขึ้นชื่อของเมืองเพชรเลยนะคะ อ่ามาชมเลยอุ๊ยแตงโมก็ลูกใหญ่นะ อุ๊ยกำลังจะแก่
แก่แล้ว
แก่หมดเลยพรุ่งนี้ตัดแล้วแตงโมเนี่ย
ใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่า
อู้เยอะนะตรงนี้เยอะจังเลยอะ
เพราะว่าทิ้งน้ำทิ้งอะไรแล้ว จะตัดพรุ่งนี้แล้ว
แต่ว่าใบมันบังไม่ค่อยเห็นชัดแต่ว่าเยอะจริงๆค่ะดกมากเลย
ใช่ ใช่
ขึ้นชื่อมากแตงที่เนี่ยวันหนึ่งสงสัยขายได้เพียบเลย ใครๆก็ต้องมาแวะ <laughs> ไม่ต้องยิ้มพ่อค้าไม่ต้องยิ้ม นี่ก็เดินไปโน่นแหละ
ตัดแคน ไม่รู้อยู่นู่น
อ่าวันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแตงไทยกับแตงแตงไทยญี่ปุ่นกับแตงโมนะคะ นี่เลย ทาง
ตรงนี้ลูกสวยลูกดก
โอ้ตรงนี้ตรงนี้ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากเลย
ตัดพุ่งเลยว่าไอ้นั่น
โหสุดยอดมาก
เจ๊
ลูกใหญ่แล้วก็หวาน แดงเจ้ะ นี่น้ำน้ำเยอะ แตงโมได้น้ำป่ะไปโน่นป่ะ อันนี้จบไปรอบหนึ่งก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้นี่ก่อนปิดก่อนรอบนึงก่อน
ตัดพุ่งแล้วมาเอาแตงโมไล่ไปแกน
วันนี้พามา ที่ปลูกแตงโมแคนตาลูปแล้วก็แตงไทยญี่ปุ่นนะคะร้านเจ๊แหม่มอยู่ติดถนนเลยทางไปหาดเจ้าค่ะมาชมกันเลยค่ะมาดูแตง อะไรนะแตงไทยญี่ปุ่นใช่ไหมมาลูกใหญ่มากไปไปพากันไปดูเลย แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้เก็บนะคะ แต่ว่าลูกสวยมากเลยลูกสีเหลืองสวยงาม นี่ค่ะสีเหลืองใหญ่เชียวค่ะเนี่ย รสชาติเป็นไงนะคะเจ๊แหม่ม
หวานมัน
อ่า แล้วยังไงอีก
เนื้อมันฟูอ่ะ
เนื้อมันฟู
ใช่อร่อยแตงไทยญี่ปุ่นอ่ะ
อืมอยากทานแล้วล่ะ
จ้ะ
เนี่ย
มาทานได้
มาทานได้นะคะ แถวถนนทางไปหาดเจ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่มีแตง นี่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 เปิดดูสิเปิดดูสิ เปิดดูลูกใหญ่ๆเนี่ย
นี่นี่มันต้อง
โอ้โหเหลืองสวยมากเลยค่ะ ทีแรกคิดว่าเป็นแคนตาลูปนะเนี่ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ
ใช่เป็นแตงไทยค่ะ
เป็นแตงไทยญี่ปุ่นค่ะ โอ้โหลูกใหญ่จริงๆนะคะเนี่ย ลูกใหญ่มาก ใหญ่จริง ชอบจังเลย รสชาติดีมาก ว่าเหยียบแล้วเนี่ย
ถ้าแตงโมก็ตัดพรุ่งนี้แล้วนะใครสนใจก็มา
แต่ อ่า แตงโมตัดพรุ่งนี้นะคะ แตงโมหนองพลับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ามามาดูลูกนี้ประมาณกี่โลเปิดเปิดแล้วเปิดให้ดูหน่อยเร็ว โอ้โห
สี่โลแล้ว
ลูกนี้ประมาณสี่โลนะคะ ขายโลเท่าไหร่นะคะเนี่ย
โลละยี่สิบค่ะ
ขายโลละยี่สิบเท่านั้นนะคะ เชิญมาได้เลยค่ะ
ไม่ได้ขายแพงนู่นตรงนู้นลูกดก
ไม่ขายแพง
ตรงนู้น
หวานอร่อย
ขายตรงนู้นลูกดก
อ่าตรงนี้ลูกดกมาก อันนี้แตง
แตงไทยญี่ปุ่น
แตงไทยญี่ปุ่นนะคะโหมีหลายลูกนะเนี่ยมีเยอะเลย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สุกต้องรอให้แบบสุกที่ต้นเลยอะค่ะถึงจะตัดได้
แตงโมมั่ง
ถ้าอย่างนั้นมันไม่อร่อยอะดูแตงโมนะคะแตงโมก็เยอะแตงโมจะตัดพรุ่งนี้แล้ว ตัดได้พรุ่งนี้แล้ว แตงโมหนองพลับเนี่ย มีรสชาติหวานอร่อย ขึ้นชื่อของเมืองเพชรเลยนะคะ อ่ามาชมเลยอุ๊ยแตงโมก็ลูกใหญ่นะ อุ๊ยกำลังจะแก่
แก่แล้ว
แก่หมดเลยพรุ่งนี้ตัดแล้วแตงโมเนี่ย
ใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่า
โอ้เยอะนะตรงนี้เยอะจังเลยอ่ะ
เพราะว่าทิ้งน้ำทิ้งอะไรแล้วจะ ตัดพรุ่งนี้แล้ว
แต่ว่าใบมันบังไม่ค่อยเห็นชัด แต่ว่าเยอะจริงๆค่ะ
ใช่
ดกมากเลย
ใช่
ขึ้นชื่อมากแตงที่เนี่ยวันหนึ่งสงสัยขายได้เพียบเลย ใครๆก็ต้องมาแวะ <laughs> ไม่ต้องยิ้มพ่อค้าไม่ต้องยิ้ม นี่ก็เดินไปโน่นแหละ
ตัดแคนตาลูปอยู่นู่น
อ่าวันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแตงไทยกับแตงแตงไทยญี่ปุ่นกับแตงโมนะคะ นี่เลย ทาง
ตรงนี้ลูกสวยลูกดก
โอ้ตรงนี้ตรงนี้ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากเลย
ตัดพุ่งระวังไอ้นั่น
โอ้โหสุดยอดมาก
เจ๊
ลูกใหญ่แล้วก็หวาน แดงเจ้ะ นี่น้ำน้ำเยอะ แตงโมได้น้ำป่ะไปโน่นป่ะ อันนี้จบไปรอบหนึ่งก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้นี่ก่อนปิดก่อนรอบนึงก่อน
ตัดพุ่งแล้วมาเอาแตงโมไล่ไปแกน
วันนี้พามา ที่ปลูกแตงโมแคนตาลูปแล้วก็แตงไทยญี่ปุ่นนะคะร้านเจ๊แหม่มอยู่ติดถนนเลยทางไปหาดเจ้าค่ะมาชมกันเลยค่ะมาดูแตง อะไรนะแตงไทยญี่ปุ่นใช่ไหมมาลูกใหญ่มากป่ะไปพากันไปดูแล้ว แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้เก็บนะคะ แต่ว่าลูกสวยมากเลยลูกสีเหลืองสวยงาม นี่ค่ะสีเหลืองใหญ่เชียวค่ะเนี่ย รสชาติเป็นไงนะคะเจ๊แหม่ม
หวานมัน
อ่า แล้วยังไงอีก
เนื้อมันฟูอ่ะ
เนื้อมันฟู
ใช่อร่อยแตงไทยญี่ปุ่นน่ะ
อืมอยากทานแล้วล่ะ
จ้ะ
เนี่ย
มาทานได้
มาทานได้นะคะ แถวถนนทางไปหาดเจ้าใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่มีแตง นี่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 เปิดดูสิเปิดดูสิ เปิดดูลูกใหญ่ๆเนี่ย
นี่นี่มันต้อง
โอ้โหเหลืองสวยมากเลยค่ะ ทีแรกคิดว่าเป็นแคนตาลูปนะเนี่ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ
ใช่เป็นแตงไทยค่ะ
เป็นแตงไทยญี่ปุ่นค่ะ โอ้โหลูกใหญ่จริงๆนะคะเนี่ย ลูกใหญ่มาก ใหญ่จริง ชอบจังเลย รสชาติดีมาก ไปเหยียบแล้วเนี่ย
ถ้าแตงโมก็ตัดพรุ่งนี้แล้วนะใครสนใจก็มา
แต่ อ่า แตงโมตัดพรุ่งนี้นะคะ แตงโมหนองพลับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเอามาดูลูกนี้ประมาณกี่โลเปิดเปิดแล้วเปิดให้ดูหน่อยแล้ว โอ้โห
สี่โลแล้ว
ลูกนี้ประมาณสี่โลนะคะ ขายโลเท่าไหร่นะคะเนี่ย
โลละยี่สิบค่ะ
ขายโลละยี่สิบเท่านั้นนะคะ เชิญมาได้เลยค่ะ
ไม่ได้ขายแพงนู่นตรงนู้นลูกดก
ไม่ขายแพง
ตรงนู้น
หวานอร่อย
ขายตรงนู้นลูกดก
อ่าตรงนี้ลูกดกมาก อันนี้แตง
แตงไทยญี่ปุ่น
แตงไทยญี่ปุ่นนะคะโหมีหลายลูกนะเนี่ยมีเยอะเลย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สุกต้องรอให้แบบสุกที่ต้นเลยอะค่ะถึงจะตัดได้
แตงโมมั่ง
ถ้าอย่างนั้นมันไม่อร่อยอะดูแตงโมนะคะแตงโมก็เยอะแตงโมจะตัดพรุ่งนี้แล้ว ตัดได้พรุ่งนี้แล้ว แตงโมหนองพลับเนี่ย มีรสชาติหวานอร่อย ขึ้นชื่อของเมืองเพชรเลยนะคะ อ่ามาชมเลยอุ้ยแตงโมก็ลูกใหญ่นะ อุ้ยกำลังจะแก่
แก่แล้ว
แก่หมดเลยพรุ่งนี้ตัดแล้วแตงโมเนี่ย
ใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่า
อู้เยอะนะตรงนี้เยอะจังเลยอะ
เพราะว่าทิ้งน้ำทิ้งอะไรแล้วจะตัดพรุ่งนี้แล้ว
แต่ว่าใบมันบังไม่ค่อยเห็นชัดแต่ว่าเยอะจริงๆค่ะดกมากเลย
ใช่ ใช่
ขึ้นชื่อมากแตงที่เนี่ยวันหนึ่งสงสัยขายได้เพียบเลย ใครๆก็ต้องมาแวะ <laughs> ไม่ต้องยิ้มพ่อค้าไม่ต้องยิ้ม นี่ก็เดินไปโน่นแหละ
ตัดแคนตาลูปอยู่นู่น
อ่าวันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแตงไทยกับแตงแตงไทยญี่ปุ่นกับแตงโมนะคะ นี่เลย ทาง
ตรงนี้ลูกสวยลูกดก
โอ้ตรงนี้ตรงนี้ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากเลย
ตัดพุ่งระวังไอ้นั่น
โหสุดยอดมาก
เจ๊
ลูกใหญ่แล้วก็หวาน แดงเจ้ะ นี่น้ำน้ำเยอะ แตงโมได้น้ำป่ะไปโน่นป่ะ อันนี้จบไปรอบหนึ่งก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้นี่ก่อนปิดก่อนรอบนึงก่อน
ตัดพุ่งแล้วมาเอาแตงโมไล่ไปแกน